มาเอา ก็วันนี้ก็มาตรอนะครับเพื่อมีให้เขารับรองใบสถานะสถานะของการสถานะของรถนะครับ แล้วก็ อาคารนี้นะครับ ที่นี่รับทำพรบ ประเภทที่สามสาม ก็สามารถโทรได้ที่ call center นะครับ ก็ส่วนมากจะขึ้นอยู่กับ วันเวลาที่เขาวันอาทิตย์หยุดนะครับ คราวนี้อัตรานะอัตราในการ ตรวจสภาพรถครั้งแรกครับปกติ ก็สามารถรับทำพรบที่นี่ได้เลยนะครับ วันนี้จะพารถคันนี้มาครับมา ต่อทะเบียนนะครับ ครับที่ไม่ยังมีการตรวจวัดค่ามลพิษนะครับ C C O H S C นะครับวิธีการตรวจก็อย่างนี้นะครับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ จะมีเครื่องวัดนะครับวัดกรองไอเสียนะครับ อันนี้เป็นสูตรนะครับค่าวัดความดัง การตรวจสอบสภาพรถนะครับ ก็ ตรวจวัดจากโคมไฟหน้า